สักชิ้น เอออุ้ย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 อันนี้ดีอันนี้ชอบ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 โอเคเป็นชิ้นที่อยากได้ที่สุดนะเฮ้ยโอเค2ชิ้นว่ะ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับก็มีของใหม่มาอีกแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับสายแบลแบลหรือผู้หญิงส่วนใหญ่นะฮะซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละนะฮะก็จะเป็นทางด้านของกล่อง PUBG Lucky Crate นั่นเอง และในครั้งนี้นะครับก็มีชุดแดงอยู่ด้วย ซึ่งจะเป็นทางด้านของ Witch Coven Set นะครับแล้วก็มีปืนด้วย สวยมาก แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะฮะมาควบคู่กัน 3 ชิ้นเลยนะฮะ บอกเลยว่ากระเป๋าก็น่ารัก ปืนก็โอเคโอเคนะ ปืนโอเค แต่ชุดนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ถึงจะไม่ได้แบบว่าขยับอะไรมากมายนะ ไม่มีเอฟเฟกต์แอนิเมชันอะไรมากมาย แค่เป็นชุดเฉยๆ ที่แข็งทื่อๆนิดนึง แต่ก็เป็นชุดที่น่ารักครับ อันนี้โอเคนะ เป็นชุดที่น่ารัก ใช้ได้ใช้ได้ และนอกจากนั้นนะครับก็จะมีทางด้านของ Set Sleepy Bear นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของหัวนะครับ ซึ่งเป็นหัวที่น่ารักมากนะ มีตาด้วย มีแบบลูกตาแบบ RGB ด้วยนะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ แล้วก็เอ้ยเวลหนึ่งทำไมมันสีชมพูวะ เออว่ะเวลหนึ่งนี่คือน่ารักจ๋าเลย แต่พอเป็นเลเวล2นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เพิ่มลูกเล่นมากขึ้นนะฮะ แล้วผมว่าดูน่ารักกว่าเวอร์ชัน1นะ ผมว่า2กับ3ดูน่ารักกว่า เหมือนหลงมาจากไหนก็ไม่รู้นะ แต่ก็โอเคโอเคโอเค ถัดมาครับก็จะเป็นทางด้านของร่มชูชีพ Sleepy Bear Parachute บอกเลยว่าน่ารักมากและผมก็อยากได้ แต่ที่อยากได้จริงๆนะครับ ก็ไม่พ้นเซตนี้นะครับ Bear Pajama Set นะครับหรือก็คือชุดนอนหมีนั่นเอง เป็นชุดนอนที่น่ารักมากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่หมวก มันก็จะปิดหัวด้วย อันนี้ถือว่าดี ใช้ได้ใช้ได้ น่ารักนะ น่ารักมาก ผมบอกเลยว่าไม่พ้นผู้หญิงหลายๆคนแน่นอนนะฮะ ต้องอยากได้ชุดด้วยแหละ ผมเชื่อเลย เพียงแค่ 270 UC เองนะ ในการสุ่มแบบ 10 ครั้ง แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็ยังมีอีก 2 ชิ้นนะ ก็คือทางด้านของหัวนะฮะ ไม่ค่อยเข้ากับชุด ถึงจะมาเป็นเซตเดียวกันก็เถอะ แต่ก็โอเคนะฮะ แล้วก็ที่ปิดตา เฮ้ย ที่ปิดตา เฮ้ย เฮ้ย ที่ปิดตาน่ารัก เฮ้ย เฮ้ย ดีดีดี อันนี้ดี เฮ้ย อันนี้ดี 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 เฮ้ย อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ เฮ้ย อยากได้ที่ปิดตา มันเป็นแบบ RGB แบบขยับไปขยับมาได้ เฮ้ย อะไรแบบนี้คืออะไรอะนะ น่าสนใจนะ น่าสนใจที่ชอบอ่ะเฮ้ย ดีได้ อันนี้โดน อันนี้โดนนะ อันนี้โดน และอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ นอกจากนั้นนะฮะ ก็ยังมีทางด้านของลัคด้วยนะ ก็คือเมื่อเราสุ่มทุกๆครั้งนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เราได้รับของชมพูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ของชมพูนะ แต่พอเราได้ของชมพูปุ๊บ มันก็จะรีเซ็ตกลายเป็น0นะครับ หรือว่าถ้าเกิดหลอดเต็มเมื่อไหร่ มันก็จะการันตีของชมพูนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับของที่ราคาประมาณ 270 และมีการันตีของชมพูด้วย ถือว่าเลิศสักหน่อยละกัน รอบแรกรอบแรกรอบแรกมา สักชิ้นมา สักชิ้นมา โอเค แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์ @richmanshop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ต่อ มา สักชิ้น เอออุ้ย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 อันนี้ดีอันนี้ชอบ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  โอเคเป็นชิ้นที่อยากได้ที่สุดนะ เฮ้ย โอเค2ชิ้นว่ะ ดี ดีมีอีกไหมอีกไหม อย่างน้อยก็ได้ของที่อยากได้นะ ถือว่าดีครับ ดีครับ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ คุ้มค่าแก่การสุ่ม รอบที่3โอเค อันนี้เน่าเลย รอบที่4โอเค เมื่อกี้ถือว่าเน่าแล้วใช่ไหมอันนี้คือขยะเปียก อะไรวะเนี่ย รอบที่5อ่ะโอ้ โอ้ โอ้โอเค โอเค ได้ชุด สำหรับของชมพูนะครับ ผมได้สิ่งที่ต้องการแล้วนะ เหลือแค่อ่ะหมวกกันน็อกกระเป๋าก็ได้อ่ะสองอย่างนี้นะครับที่ผมอยากได้อีก แล้วก็ชุดแดงถ้าเกิดมันจะออกให้นะ แต่ก็ น่าจะยากไปมากๆ อ่าฮะ แล้วก็ โอเค skip เละ โอเค อีกสัก3รอบแล้วกัน น่าจะครบ100รอบแล้วมั้งเอาสัก100รอบแหละกำลังดีนะฮะ เฮ้ย โอเค ปืนยังไม่มีเหมือนกัน เฮ้ย ยังไม่ได้ของซ้ำนะ อันนี้ถือว่าดีนะ ยังไม่ได้ของซ้ำ ถือว่าดี แต่ขอกระเป๋า หรือ อย่างน้อยเราก็ได้ปืน อีก2รอบแล้วกัน อีก2รอบ มา อีกสักชิ้น อีกสักชิ้น โอเค ยัง รอบนี้แหละ เฮ้ย luck reset ผมเห็นอยู่ ได้ของชมพูแน่นอน ผมเห็นอยู่ luck reset ถ้าเกิด luck reset นะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆ มันจะมีอยู่ background ข้างหลัง luck reset แปลว่าได้ของชมพูแน่นอน <coughs> โอ้ย ก็รู้นะว่าอยากได้ แต่ไม่ต้องให้มา2อันก็ได้จริงๆนะ เอาไงต่อดีนะยังไม่ได้หมวกกันน็อกหรือกระเป๋าเลยอ่ะอีกสักชมพูหนึ่งแล้วกันอีกสักชมพูหนึ่ง reset ไม่รีวะ ขึ้นไป47อันนี้ไม่ได้แน่นอน ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ อุ้ย72อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ ผมเห็นอยู่ ไม่ต้องลุ้นเลย คือแบบไม่ได้แน่ๆ95อันนี้ก็ไม่ได้นี่ผมคิดผิดใช่ไหมเนี่ยที่มาต่อ โอ้โหโคตรพลาดพลาดจัดพลาดจัดใครเป็น โอเค0พอดีเป๊ะแปลว่าผมจะได้ชิ้นสุดท้าย แล้ว <laughs> ทำไมต้องเป็นชิ้นสุดท้ายด้วยวะแม่งเลย มา ฮะ ชิ้นที่3แต่มันดีเป็น0แปลว่าผมจะได้อีกชมพูหนึ่งแต่ทำไมต้องเป็นชิ้นเดิม3ชิ้นด้วยคือก็เข้าใจนะว่าอยากได้แต่ไม่ต้องมาถี่ขนาดนี้ก็ได้ มา ต้องอย่างนี้โอเคพอพอพอก่อนที่ผมจะหมดไปเยอะกว่านี้นะ <laughs> ถือว่า คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะเสียประมาณ 3,000 กว่า UC ป่ะเสียดายที่ไม่ได้กระเป๋ามานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ได้ส่วนหน้านะครับแล้วก็ชุดที่น่ารักมากๆนะแบบน่ารักจริงๆเลยไงน่ารักมากแล้วก็ปืน M4 นะครับที่ได้มาใหม่ก็ถือว่าเป็น M4 ที่โอเคนะ ก็โอเคอะไม่ได้แย่มากนะครับแต่ถามว่ามันดูน่าสนใจขนาดนั้นไหมก็ไม่เชิงนะ ในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะก็จะออกเขียวๆกว่าที่เห็นด้านนอกเนาะใช่ไหม แต่บอกเลยว่าเป็นชุดที่น่ารักมากครับน่ารักมากเลย ใช้ได้ แต่แว่นตานี่คือโอ้โหโคตรเด็ดผมชอบแว่นตามากเลย <laughs> เฮ้ยแว่นตาดีนะแว่นตาดีเอฟเฟกต์ในเกมก็เป็นอย่างนี้นะเนี่ย เฮ้ยดีว่ะชอบชอบ มันเหมือนกับ หน้ากากแดงนะฮะหน้ากากแดงที่เป็นหน้ากากลุงฮะที่เคยมานานมากแล้วแล้วเคยมารู้สึกว่า2รอบแล้วมาฮะเป็นหน้ากากแดงที่ผมอยากได้มากนะเพราะมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรประมาณนี้แหละครับแต่ว่ามันได้ยากเพราะมันเป็นหน้ากากแดงอันเนี้ยได้ง่ายเพราะมันเป็นแว่นชมพูนะฮะบอกเลยว่า คุ้มมากนะคุ้มมากนะสำหรับแว่นนี้นะ จากที่ผมได้ทำการหาอะไรแบบนี้มาใส่เล่นอยู่นานพอสมควรนะถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ชอบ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 ดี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 ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วยังไงก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็จะมีการไปป่วนคนบนแชทโลกอะไรอีกมีอีกแน่นอนนะครับโดยที่ผมจะไม่ใช้ชื่อKappaBoiนะก็ใครที่คิดว่าเป็นผมก็อย่าลืมชวนผมมาด้วยแล้วกันนะเพราะผมก็อาจจะมีแจก UC นิดๆหน่อยๆนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแล้วเจอกันเย้